วันนี้อะไรทำขนมเข่งมะพร้าวอ่อนไหว้วันตรุษจีนค่ะ ในครอบครัว ขั้นตอนแรกแป้งข้าวเหนียว เป็นแม่เลย ด้วยแป้งขาวใส่น้ำตาลทราย ใส่เกลือ คนคนคนของให้เข้ากันคนคน ใส่น้ำมะพร้าวและน้ำเปล่าค่ะคนคนคน เข้ากันแล้วค่ะ1 ชั่วโมงนะคะ ทาน้ำมันให้ทั่วทำไมเติมแห้งค่ะ ครบ1 ชั่วโมงแล้วค่ะเปิดดูแล้วล่ะ ใส่มะพร้าวอ่อนคนคนคน หอมจังตักใส่กระทงที่เตรียมไว้ด้วยค่ะ ว้าว มาช่วยเอาไปนึ่งให้ค่ะนึ่ง3-4-5 นาทีค่ะ จึกเรียบร้อยแล้วค่ะพักให้เย็นๆก่อนค่ะน้ำชีแดงเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ เสร็จแล้วเด็กไม่ชิมก่อนนะ บ๊ายบาย